ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง การเอา โทรศัพท์มือถือนะครับ มาทำเป็นเว็บแคมแบบไร้สายนะครับ อันนี้ก็คือโทรศัพท์มือถือของผมเองนะครับ ที่เอามาทำ แบบไร้สายง่ายๆเลยนะครับ ผมก็เอา ขาตั้ง ที่ซื้อมา สามสิบกว่าบาทนะครับ ซื้อมาหลายชิ้นก็เอามาตั้ง อย่างนี้นะครับ นี่ก็จะมาวิเคราะห์ว่า ข้อดีข้อเสียของ โทรศัพท์มือถือที่จะเอามาทำเว็บแคมนะครับ นี่ผมก็จะ ลองเปลี่ยนซีนตัวนี้ดูนะครับว่า ครับนี่ของมือถือของผมเองนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือขยับนิดนึงนะครับ อ่า อาจจะ ดูใกล้ไปนิดนึง พอตั้งใกล้ครับอันนั้นตั้งไกล ก็จะดู สีแตกต่างกันไปนะครับ ส่วนจะดู จอที่สามนะครับ คือจอด้านนี้ อ่าครับหากล้องตัวเองไม่เจอนะครับ อันนี้ทีนี้กล้อง ตัวที่สามนี้นะครับ ก็อาจจะดู มีสีแตกต่างกันนิดนึงนะครับ เพราะคนละยี่ห้อนะครับ อันนี้ Oppo อันนี้ฝั่งนี้ Samsung อันนู้นเป็นเว็บแคมที่มีสายเลยนะครับ ผมจะลองดูอีกทีนึงนะครับว่า อันนี้ตัวที่หนึ่งนะครับ คือตัวนี้นะครับ ตัวที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็คือ เป็นเว็บแคม แบบราคาก็สูงพอประมาณนะครับ <coughs> อันนี้มีสายนะครับ ส่วนตัวที่สอง ตัวด้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเปลี่ยนก่อนนะครับ ครับตัวด้านนี้ เป็น Samsung Galaxy เอ เจ็ด นะครับ ส่วนตัวที่สาม ด้านนี้นะครับเป็น Oppo เอ ห้า เอส นะครับ ก็จะมีความแตกต่างค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ กล้องนะครับ ผมก็จะมาพูดถึงข้อดีก่อนนะครับ เรามาดูข้อดีกันนะครับว่า ข้อดี มีอะไรบ้างนะครับ ข้อดีที่สุดก็คือเรามีกันอยู่แล้วนะครับ มีกันทุกคน มี กล้องนั้นจะ สีแตกต่างหรือว่าจะเข้มไม่เข้ม ก็ขึ้นอยู่กับ ตัวโทรศัพท์มือถือของเราเองนะครับว่า มีความคมชัดเท่าไหร่ ไม่เก่า อะไรพวกนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ตัวมือถือของเราเลยนะครับอันนี้ตัวพวกนี้ผมก็ซื้อมา ราคาก็ เริ่มต้นประมาณสัก เจ็ดแปดพันประมาณหมื่นหนึ่งประมาณนี้นะครับก็ใช้ได้ ในระดับนี้นะครับ ก็ ใครมีอยู่แล้วก็ไม่ต้องซื้อใหม่นะครับเอาของเขาใช้ได้เลยนะครับ ส่วนข้อดีข้อที่สองนะครับ คือเราไม่ต้องมีสายให้ยุ่งยากนะครับ เราจะ ถือไปไหนยกไปไหนก็ได้เลยนะครับยกไปไว้นอกบ้าน หรือว่า เอาไปไว้หน้าบ้าน ก็ได้นะครับ ก็หลายคนก็คงคิดว่า จะบ้าเราเอาสายเอาโทรศัพท์ไปตั้งไว้หน้าบ้านนะครับ คือสมมุติว่าโควิดมันซาไปแล้วเราเผื่อเรามีงานบวชงานแต่งงาน ขึ้นบ้านใหม่หรืออะไรต่างๆนะครับเราก็อยากจะให้มัน ดู work work หรือว่าดูให้มัน ดูดีนิดนึงอะไรอย่างนี้ก็อยากจะให้ ช่วงที่โควิดแล้วก็อยู่บ้านก็ซุ่ม ซ้อมซุ่มเล่นไปให้ชั่วโมงบินเราเยอะๆนะครับพอเราทำได้แล้วพอมีงาน มีการอะไรอย่างนี้เราก็ ออกมา ทำกันเล่นๆนะครับ เพราะว่าเอาแค่ ทีวีที่บ้านเรานะครับที่มันมี อ่าเป็นจอแบนที่มีมี สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับแล้วก็มี Wi-Fi อยู่ที่บ้านเราอยู่แล้ว โน้ตบุ๊กก็หรือว่าคอมพิวเตอร์ก็มีกันแทบทุกบ้านอยู่แล้วนะครับแล้วก็มาเอา apply ตัวนี้เอาไปใช้นะครับ ถ้าอย่างห้องเจ้าสาวอย่างนี้นะครับเวลาเขาแห่กันมาขึ้นไปในห้อง ส่งตัวเจ้าบ่าวแล้วก็โทรศัพท์มือถือของเรา เครื่องไหนเครื่องนี้นะอ่ะ แล้วก็เอาโทรศัพท์มือถือของเรา ถือไปส่องไปอย่างนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนสไลด์ดูนะครับ แล้วก็ถือไป ในห้องอันนี้สมมติในห้องพระนะครับ แต่โทรศัพท์มือถือก็จะเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เดินเดินถือไม่ได้นะครับมันจะมันจะสั่นนะครับเพราะว่ามันไม่มีการสั่น ก็จะเสียหายตรงนี้นะครับ อันนี้ผมก็ตั้งผมก็ใส่จอ อ่าโปรเจคเตอร์ผมไว้หนึ่งจอนะครับดูด้านนี้นะครับอันนี้ผมก็ถือมาอย่างนี้นะครับ เห็นนะครับอันนี้ก็คือ จะให้ดูโน้ตบุ๊กด้วยนะครับ อ่าโน้ตบุ๊กก็จอทีวีนะครับ อันนั้นคือจอทีวีที่ผมต่อเอาสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ มาต่อเข้า หลัง โน้ตบุ๊กของผมนะครับ ก็เอามาลองใช้ดูก็โอเคเลยนะครับ อันนี้คือตัวที่หนึ่งนะครับ ผมก็จะเปลี่ยน สไลด์ ทีนี้เราก็ สมมุติว่าเรามีกล้องสามตัว อีกตัวหนึ่งก็เอาไป ตรงไว้ในห้อง ที่เขา สมมุติงานแต่งนะ สมมติแล้วก็ผูกข้อไม้ข้อมือ อีกตัวหนึ่งก็ เอาไปไว้ข้างนอกสำหรับดูแขกจะมาคนพูดก็จะเห็นในจอ อย่างนี้เราก็สวัสดีครับท่านนายก สวัสดีครับท่านอบต ท่านสทอะไรต่างๆ แล้วก็ พูดไปได้เลยนะตัวนี้ผมพูดกับกล้อง อ่ากล้องตัวนี้นะครับ เราก็พูดไปได้เลยนะครับว่าอ่าอันนี้ก็คือส่วนจอคนที่แขกที่อยู่ในบ้านอ่าหน้าบ้านนะครับ พอจะขึ้นเข้าไปในข้างบนห้องหรือว่าในห้องก็ ในบ้านก็ค่อนข้างจะแออัดนะครับ แล้วก็เอาจอไปตั้งไว้ข้างนอก ให้เขามองเห็นได้เลยนะครับ ว่าเออคนนู้นมาคนนี้มา เขาก็จะเห็น นะครับ เห็นเห็นในจอเหมือนเหมือนที่งานใหญ่ๆตามโรงแรมเขาทำกันนะครับ อันนี้เราก็ไปทำเป็นมินิ ตามบ้านเราก็น่าจะโอเคนะครับ ผมว่าผมมองกล้องผิดนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาใส่กล้องโน้นดีกว่า ผมก็มองแต่กล้องโน้นนะครับ ครับ ผมก็จะมองแต่กล้องกล้องที่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นกล้องเว็บแคมโดยตรงนะครับ มีสายด้วยนะครับ อันนี้จะ ได้ไม่เกินสองเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาไว้ใกล้ๆคนที่พูดอะไรอย่างนี้นะครับ ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ก็ อันนี้เราก็จะสะดวกสบายนะครับ สายก็จะมีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ อ่าเป็นสายอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าอยู่ไกลแล้วก็เอาสักสิบเมตร ถ้าเรามีสองจอแล้วก็เอาแบบเป็นสามทางอย่างนี้มาใส่นะครับ อันนี้ก็เสียบเข้าตรงที่ โน้ตบุ๊กของเรานะครับ มันจะมีอยู่หนึ่งช่องนะครับ แต่ละตัวนะครับ แต่ทีนี้เราก็ จะเอาสองจอแล้วก็เอา สามทางมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ จะออกเป็นจอโปรเจคเตอร์ก็ได้ หรือจะออกเป็นทีวีก็ได้นะครับ ออกได้ทีละสองจอเลย ผมทดลองแล้ว อ่าถ้าไม่งั้นก็เข้าไปดูที่ผมทำเป็นสามจออะไรอย่างนั้นก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะง่ายนะครับ อันนี้คือสะดวกอันที่สองนะครับ โอ้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เรื่องสะดวกนะครับ อ่าแต่มันก็มีข้อจำกัดอยู่นะครับ มันไม่ใช่ข้อเสียนะครับ ข้อจำกัดก็คือ อ่าต้องใช้ Wi-Fi นะครับ บ้านนั้นต้องมี Wi-Fi นะครับ ใช้เน็ตไม่ได้นะครับ ใช้เน็ตนี้มันจะเชื่อมต่อกับมือถือไม่ได้ โน้ตบุ๊กไม่ได้นะครับ แต่ถ้าถ้ามีสายอย่างนั้นมันมัน มันใช้ได้นะครับ แต่มันก็จะยุ่งยากนะครับ แต่ถ้าอย่างนี้ก็สะดวก แต่ผมคิดว่าทุกวันทุกวันนี้ทุกบ้านก็มี Wi-Fi อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาก็ ก็ใช้เป็น Wi-Fi ที่บ้านกันอยู่แล้วนะครับ แต่เราก็อย่าเอาไปไกลถึงขนาดที่ว่า Wi-Fi ไม่ถึงนะครับ ก็ สัญญาณก็จะไม่มีก็จะตัดนะครับ อันนี้ก็คือข้อจำกัดนะครับ เราก็ใช้ในบริเวณบริเวณบ้านนะครับ ประมาณ สามสิบ เมตรเต็มที่นะครับ ถ้า แล้วก็อย่าอย่าเดินถือนะครับ ถ้าเดินถือมันก็ กล้องมือถือเรามันจะส่ายจะสั่นนะครับ จะเวียนหัว คนดูจะเวียนหัวนะครับ พยายามเอาไปตั้ง แล้วก็เวลาถือไปก็พยายามดูซีนอื่นก่อนนะครับ สมมติว่ากล้อง กล้องนี้ถือไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นซีนกล้องที่ตั้งอยู่ก่อนอย่างนี้ อ่าก็กล้องนี้ตั้งไว้ก่อนก็ดูกล้องนี้ไปนะครับ ถ้าสมมติว่ากล้องนั้น อ่าเสร็จแล้ว กล้องนั้นเสร็จแล้วแล้วก็เปลี่ยนซีนอย่างนี้สลับซีนมา มันก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็จะดีขึ้นนะครับ ก็ถ้าเดินถ่ายก็จะค่อนข้างเวียนหัวนะครับ ข้อจำกัดอีก มีอีกไหม ข้อจำกัดอย่างอื่น ไม่มีนะครับ แต่โปรแกรมอ่ามันต้องมีโปรแกรมลงนะครับ โปรแกรมอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนึงนะครับ งั้นเอาข้อดีข้อเสียแค่นี้ก่อน เดี๋ยวไปดูวิธีลงโปรแกรม เราจะมีใช้โปรแกรมอะไรบ้างนะครับ โปรแกรม OBS ทุกคนก็ เกือบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะโหลดไว้แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นโปรแกรมฟรี แล้วก็ใช้ดีด้วยนะครับ OBS นะครับ ลงในคอมพิวเตอร์ในโน้ตบุ๊กของเราได้เลยนะครับ ส่วน ใน มือถือของเราไม่ต้องลง OBS นะครับ จะไปลงโปรแกรม มีโปรแกรมที่ชื่อว่า โปรแกรมที่ชื่อว่าเหลิน หรือว่าเหรียญนะครับ <laughs> ค่อนข้างยากอีก L R I U N Webcam นะครับ ออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็อันนั้นก็ฟรีนะครับฟรีทุกอย่าง แล้วเราจะไปดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะมาใช้ของฟรีแบบแบบงบน้อยนะครับ <laughs> งบน้อยแต่ให้ดูหรูนะครับ โอเค เดี๋ยวจะพาไปโหลดโปรแกรมนะครับสองโปรแกรมเลย โอเคไปโหลดกันเลย ครับขั้นตอนแรกเราก็เข้าไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า L R I นี่นะครับ เหรียญ โฟร์ เค นี่แหละครับ กดเข้าไปนะครับ กดติดตั้งเลยนะครับ ก็ใช้เวลาโหลด นิดเดียวนะครับ อันนี้ก็โหลดได้ถึง โฟร์ เค เลยนะครับ ครับ แค่นี้เราก็เสร็จแล้วนะครับ เขียนรีวิวเขาหน่อยให้ห้าดาวนะครับ ครับแค่นี้เราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ไปดูว่าอยู่ตรงไหนนะครับ อ่าเจอตัวอยู่แล้วอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มาไว้หน้าหลักซะ ครับ อันนี้เราก็เสร็จเรียบร้อย พอตอนเข้าไปเราก็กดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เขาก็จะให้เรา continue นะครับ แล้วก็กดไป กด continue อย่างนี้ขึ้นมานะครับ กดแล้วก็กดอนุญาต อนุญาตนะครับ ก็จะขึ้นมาในลักษณะนี้เป็นกล้องให้เราเลย อันนี้ก็พร้อมใช้แล้วนะครับ ครับทีนี้เราก็มาดูที่โน้ตบุ๊กของเราหรือว่าคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ แล้วก็ไปคลิกตรงที่ Google Chrome นะครับ ก็พิมพ์คำว่าเหมือนเหมือนเดิมนะครับ พิมพ์ชื่อเดียวกันนะครับ L R I นี่นะครับขึ้นมาแล้ว เราก็กดตามนี้เลย ขึ้นมานี้เราก็กดตรงที่ Learn โฟร์ เค ตัวนี้เลยนะครับ พี ซี สำหรับ พี ซี อันนี้ผมไปติดตั้งแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้เลย ก็กด next next อย่างเดียวนะครับ สองสามครั้งก็โอเคใช้ได้แล้วนะครับ ทีนี้ก็จะไปที่จอโน้ตบุ๊กของเรานะครับ เมื่อเราส่งสัญญาณมาจากโทรศัพท์มือถือแล้วนะครับ อ่าเขาก็จะขึ้นมาด้านล่างตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าโปรแกรมเราอยู่ตรงไหนนะครับ โหลดมาแล้ว หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โปรแกรมที่เราโหลดมาเมื่อกี้นี้นะครับ ก็ double click นะครับเขาจะขึ้นมาหน้าตาเป็นอย่างนี้ เราก็กด yes นะครับ ก็จะรอโหลดอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ดูให้ดีนะครับ อันนี้ก็จะมีให้เราได้ถึงสี่กล้องสี่ตัวเลยนะครับ เราใช้กี่ตัวแล้วก็เราก็เรากดเผื่อไว้สี่ตัวเลยก็ได้นะครับ แล้วก็มากดตรงนี้นะครับ กด กดแล้วแล้วก็ next นะครับ เขาถามอะไรเราก็ next อีกนะครับ ก็ yes นะครับ install นะครับ finish นะครับ คู่หนึ่งนะครับ เขาก็จะกำลังมองหาอยู่นะครับ อันนี้เขาก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คืออยู่ที่กล้องหนึ่งนะครับ มองเห็นแล้วนะครับ ต่อไปแล้วก็ไปที่โปรแกรม อ๋อลืมบอกครับ อันนี้เรามีตั้งค่าได้นะครับ ตอนนี้มันเป็น auto automatic นะครับ เราเอาไปที่ Full เอช ดี เกือบหรือจะมากกว่า Full เอช ดี ถึง โฟร์ เค เลยก็ได้นะครับ แต่อุปกรณ์เราคงยังไม่รับนะครับ เราก็เลยเอาแค่ Full เอช ดี ตัวนี้ก็เหลือเฟือแล้วนะครับ ก็ไปที่โปรแกรม OBS นะครับ ขึ้นมาหน้าตาอย่างนี้อยู่ scene หนึ่ง scene สอง scene สาม scene สี่ scene ห้านะครับเรากดไปที่ scene หนึ่งนะครับ ตัวที่หนึ่งเรายัง กดไปที่ Video Capture Device นะครับ กดไปที่หนึ่งเลยนะครับอันนี้ ขึ้นมา ไม่เจอนะครับ อันนี้เป็น ครับอันนี้เป็น ของอันที่มีสายนะครับ ครับแล้วก็เลือกดูไปเรื่อยๆนะครับว่ามีตัว ไหนบ้างนะครับที่มันใช่ตรงตัวที่เรา จะใช้นะครับกดตัวนี้ขึ้นมานะครับ อ่าแสดงว่า อ่ามันตัวนี้ใช่แล้วนะครับ เราก็กดโอเคตรงนี้นะครับแล้วก็มาขยายตัวนี้นะครับ ดึงให้เต็มจออย่างนี้นะครับ ก็จะ หันหน้า ก็คือถ้าเราเคลื่อนไหวมากๆก็จะ อ่าอันนี้ผมจับเป็นมาดูหน้าของผมเองนะครับ มันก็จะ ถ้าเรากระตุกบ่อยๆนะครับมันก็จะเน็ตจะไม่เสถียรนะครับ อ่าไม่เหมือนจอด้านนี้นะครับอันนี้ เราไม่ได้ทำอะไรมันนะครับอันนี้เราก็ มาดูอย่างนี้นะครับ ก็เห็น เห็นหน้าผมแล้วนะครับทีนี้ ก็ลองสไลด์ดูนะครับ ปึ๊บเปลี่ยนซีนมาด้านนี้นะครับ อันนี้คือตัวผมเองนะครับด้านนี้นะครับ อ่าทีนี้จะมาดูกล้อง ตัวนี้คือตัวผมถืออยู่ตรงนี้นะครับ อ่าเห็นสลับกันไหม อ่าตัวนี้ผมถืออยู่ตรงนี้นะครับถ้ามองถ้ามองในโน้ตบุ๊กกับมองในกล้องตัวนี้ก็จะแตกต่างกันผมก็จะลอง สไลด์เปลี่ยนดูนะครับปึ๊บ อ่าก็จะเห็นตัว ตัวที่ผมถือตรงนี้มือซ้ายตรงนี้นะครับโยกไปก็โยกมาดูดูฝั่งนี้ด้วยนะฮะ อ่าเห็นก็ โอ้โหก็ไม่รู้จะ ยังไงนะครับทีนี้มันก็ ส่วนจอผมอยู่ด้านโน้นผมไม่ไม่ได้ต่อไปนะครับ ถ้าผมจะต่อไปก็ ไม่ยากนะครับ อันนี้ผมต่อไปแล้วนะครับด้วย อ่า เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวเดียวตัวนี้นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ เอช ดี เอ็ม ไอ ผมจะเปิดนะครับ เปิดยากซะด้วยอ่าติดแล้ว อ่าตอนนี้ติดแล้วนะครับ ผมก็ รออ่าผมจะเปลี่ยนลองเปลี่ยนอ่า ลองเปลี่ยนสไลด์ตอนนี้เห็นเห็นตรงนู้นแล้วนะครับเห็น เห็นจอ ผมจะเห็นจอทีวีผมด้วยเออไม่ใช่ผมจะเห็นจอโน้ตบุ๊กผมด้วยนะครับ ครับอันนี้ก็คือ เห็นสองจอนะครับ เราจะให้ไป จอ ด้านโน้นนะครับแล้วก็มาคลิกขวา ตรงจอด้านด้านนี้นะครับเห็นไหมตรงนี้นะครับคลิกปุ๊บ ขึ้นมาแล้วก็มาตรงที่ว่า เป็นหน้าต่างตรงนี้นะครับอันที่สองนะครับ ก็จะขึ้นมา เป็นหน้าต่างนี้ขึ้นมาแล้วก็ลากไปฝั่งโน้นเลยนะครับ มองเห็นในฝั่งโน้นนะครับทีนี้เห็นในจอใหญ่ผมแล้วนะครับ แล้วก็มาที่ขยายตรงนี้นะครับเอาเมาส์เราตามไปได้เลยนะครับ ขยายออกมาอย่างนี้ อ่าเห็นนะครับเห็นเห็นชัดเลยนะครับไปถึงไหนถึงขอบนะครับขอบดำ แล้วก็มาคลิกขวา เห็นตรงจอดูตรงจอตรงโน้นนะครับคลิกขวาตรงนี้นะครับ เราก็มาที่ อันนี้จะเป็น Full เอช ดี เลยนะครับอันนี้เต็มจอ กดให้เต็มจอฮะขยายก็เต็มจอแล้วนะครับ ผมจะ ก็เอาเมาส์เรากลับมาได้นะครับเราก็จะอันนี้ผมจะเปลี่ยนเปลี่ยนสไลด์มาอันนี้เป็นกล้องที่ มีสายที่อยู่ข้างหน้านั้นนะครับ ก็ เข้าใจนะครับง่ายไหมก็อาจจะมีตุกติกบ้างเล็กๆน้อยๆก็เราก็มาซ้อมๆกันดูครับเพื่อเกิดปัญหาอะไรแล้วก็จะ แก้ปัญหาได้นะครับ ตอนที่ช่วงโควิดอยู่แล้วก็มา ซ้อมมาทำบ่อยๆนะครับ เผื่อเจอปัญหาอะไรแล้วก็จะแก้ปัญหาได้เฉพาะหน้า เวลาเราทำงานจริงนะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การรับชมอย่าลืมกด ติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับช่อง Danupon Chanal หรือว่า คลิปนี้มีประโยชน์ก็กดแชร์ให้เพื่อนๆหรือว่าบอกต่อๆกันไป จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับมีอะไรแล้วก็แชร์กันไปนะครับ ดีอาจจะดีและดีมากด้วยซ้ำไปนะครับงบน้อยประหยัดแต่อยากรู้นะครับ ขอให้ทุกคนดูคลิปนี้เสร็จ ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับโชคดีครับบ๊ายบาย